มาเป็นแม่ทัพปีเดียว มีเหตุการณ์ที่ ถือว่าเป็นการโชคดีที่พี่ได้มาทำหน้าที่ผบ.ยุทธบริเวณเป็นความโชคดี ที่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้และได้ทำหน้าที่ มันเรื่องบังเอิญไหมไม่น่าใช่ทำไม และทำไมต้องเหลือปีเดียวและต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้ ทำไมพระผู้ใหญ่มีเรื่องมีราวนี่คือบุญบารมีของพระสยามเทวาธิราชเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีตอย่าไปพูดเอาดีใส่ตัวพี่กุ้งไม่เคยพูดพี่ไม่ใช่เป็นคนเก่งอะไรแต่ งานในหน้าที่เมื่อถึงเวลาเราต้องทำเวลา4 คืน 5 วันเราทำได้เท่านี้ และสิ่งที่ทำนะเราพร้อมแน่นอนครับต้องยอมรับเกณฑ์เสี่ยงต้องมีน้องๆสูญเสียแน่นอนพี่กุ้งจะไม่ค่อยชอบแต่งเครื่องแบบอย่างอื่นชอบแต่งชุดนี้เพราะ ชุดนี้คือชุดที่น้องๆเสียชีวิตมีน้องๆคนหนึ่ง ขาขาดแขน ตาสองข้าง คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะสดุดีเขา666 คน บาดเจ็บเสียชีวิต18 ท่าน เห็นไหมครับ คือสิ่งเหล่านี้อยากให้น้องๆลืมอดีตที่มันเกิดขึ้นแล้ววันนี้ทหารก็เป็นยังไง ขอพูดอยู่คำเดียวว่า พวกผมอยากได้ แผ่นดินคืน